ข้างกับผ้าใหม่มา
อ๋อมีผ้าใหม่ด้วยงง เอ๊ะทำไมเขามีผ้าใหม่ด้วยนะ
แรกเลยสระผมก่อนทีนี้มาตัด
ฮะ
โอ้ตัดก่อนค่อยมาสระก็ได้หรอก
อ๋อค่ะก็ไม่ได้เลอะเท่าไหร่
<laughs>
อืมทำไม
มันเป็นยังไง
เปล่าค่ะ <laughs> กลัวไม่เห็น
อยู่ตอนแรกมันอยู่ทางในนู่นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อยู่ในตัวจังหวัดนู่น
ใช่อยู่ในเมืองเลยค่ะ
อืม เขาไปรับมาทางนี่มาอยู่ข้างนอกเลย <laughs> ดีเลยมาอยู่ข้างนอก
ตอนนี้บรรยากาศดีนะช่วงนี้
อืม โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ <laughs> โควงโควิดนี่จะมีใครมาผ่าน อยู่โคราชแมสเมิดไม่เคยได้สวมสักทีอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ บ้านทุ่งบ้านป่าแบบเดียวกันนี่แหละ
แต่แถวนี้มันโรงงานเยอะนะพูดถึง
อืม อ้าวคือเมื่อก่อนไม่เห็นแฟนมาอยู่ด้วยไปไหน
คะ
คือแฟนมาอยู่ด้วยไปไหน
อืม ไม่ใช่อยู่คนเดียว
เนี่ย เอาไม่ใช่แฟนเลยนะ
คนไหนอ่ะ
ที่มาอยู่เขาก่อน
มีเหรอไม่ใช่ลุงเออลุงไปเจอใครมา
ไม่ใช่
<laughs> ไปเจอใครที่ไหนอยู่บ้านคนเดียวอ่าเคยมาที่ไหนอ่ะเคยมาที่นี่เหรอ
เลย นี่แหละที่นี่ระหว่างเดือนที่แล้วก่อนถึงปีใหม่
ก็อยู่คนเดียวก็อยู่ที่มาอยู่ที่นี่ก็อยู่คนเดียวแฟนไม่เขา
อืม
ไม่รู้เลยว่าตัวเองคือ ยังไงเดีย ลูกก็โตแล้วเขาก็ไปมีครอบครัวไป
อืม คือกันกับลุงนี่แหละ ลูกโตแล้วเขาอยากมีแฟนใหม่ก็ปล่อยเขามีแฟนใหม่ที่มาวางนี่อ่ะ มาเพิ่งกลับได้สองสามวันเนี่ย อืมเขาพาลูกใหม่เขามา พี่สาวเขาไปรับมา มาช่วยคัดผ้ามาคัดได้ไม่กี่วันเลยไงพากันกลับบ้าน
อืม หมายถึงใคร
อืมที่ลูกสาว ลุงไปรับมาน่ะ
อืม
แฟนเก่าของลุงแม่ของเด็กนะ เขาอยากมีใหม่ก็ปล่อยเขามีใหม่ไป
โอ้ยอายุเยอะแล้วจะไปมีทำไม
โอ้ย เขามีเขาไปมีลูกแฝด หญิงคนชายคน อืม ที่ให้ลุงรับเอาคืนไม่เอาแล้ว เบื่อแล้ว
ไอตัวเล็กๆหลานตัวเล็กๆอะไปไหนชอบมาสระผม
อยู่ชอบตัดผมมาตัดมาสระผมเหรอ
จ้าชอบมาสระผมคนเล็กๆอะค่ะคนน่ารักน่ารักอะ
เออไปก็ยายเขา
อ๋อก้ม ยาย อ๋อไปกับยาย
ไปก็ลูกสาวนะ
อืม เขาเขาเรียกแม่เนี่ย
เออก็เรียกครับแต่แม่แม่จ๋า
ใช่เขาเลี้ยงมาเขาบอกเขามีพ่อสองสามคน
อืม อืม
เขาเล่าให้ฟังเอ้ยเขามีพ่อสองคนมีแม่สามคน
อืม
น่ารักเขาพูดจาเก่ง
คือหลวงตาเนี่ยอยู่โคราชก็ เรียกแต่พ่อจ๋า อืม นี่ที่ที่จะ
เด็ก เด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดนะคะ
เออที่เจ้าของหรือ ที่ซื้อกัน
อ๋อที่เองจ้ะไร่ที่ไร่หนึ่งที่ตัวเอง
เออ
ปลูกเองที่เองจ้ะ ก็ไม่รู้
อนาคต ข้างหน้าเนี่ยได้ดี เดี๋ยวก็มีหมู่บ้านออกมาอยู่กันเนาะ
ที่นี่มันเจริญแล้วค่ะเพราะว่ามันมีโรงงานมีอะไร
อืม โรงงานมันเยอะนี่
เมื่อก่อนซื้อตึกอยู่ชลบุรีนู่นแต่ทีนี้ว่าตอนช่วง เศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ตึกที่นู่นก็ขาย
อืม
ช่วงเศรษฐกิจมันไม่ดีไง
อืมเลยเอาเงินมาลงทุนตรงนี้
ใช่ เพราะว่าที่นู่นมันก็ยังมี ภาระค้างกับแบงก์แต่ถ้าเรามาอยู่นี้เราไม่ต้องมีภาระไง
อืม
เดี๋ยวนี้ต้อง save ตัวเองเพราะว่ามันเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ใช่ นี่ก็ให้ ลูกลุงเขาขายที่นาให้นี่ อืม ไม่มีคนทำแล้วหรอกนา
อีกหน่อยที่มันจะหายากนะถ้าว่าเราเก็บไปได้แล้วก็เก็บ
ใช่ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ ไว้งั้นนะให้เขาเช่าไป ให้เขาทำกินไป เรามีเวลาเราก็ไปเก็บค่าเช่ามากิน
ที่หลายไร่ไหมอะคะ
ห้าไร่
แพเอที่ท้องนาเหรอคะ
ท้องนา
แล้วขายไร่เท่าไหร่
เขามาถามซื้อที่หนึ่งตอนนั้นเองก็ไม่อยากขายเนาะ เขามาให้ไร่ละ ล้าน
โอ้ ไร่ที่ท้องนาไร่ละล้านเชียวเหรอ
โอ้แพงท้องนาเขตบ้าน
ที่ อ๋อแถวแถวนู้นแพงแล้วเนาะ
แพง ไปโทรไปคุยกับ ลุงอยู่ ขายได้ก็ขายจะรู้ขายไม่ได้ก็ทิ้งไว้ทำกินอย่างนั้นแหละวะ
อืม
คนอย่างลุงก็ไม่อยากให้ขายแล้วก็ไม่บอกขายแล้ว <laughs> โทรไปคุยแกแกก็บอกว่าจะขายไปทำไม
ไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องขายมันหรอก
อืมเบี้ยเผาพงเผาผีเราก็มีพร้อมแล้วเราจะขายไปทำไมก็ว่างั้นนะ ขายไปเอาเงินไปใช้เล่นเปล่าๆเดี๋ยวลูกเต้ามันก็เอาเงินผ่านหมดก็ว่างั้นเลย
มีลูกกี่คนนะคะ
ลูกห้าคน
อ๋อก็แบ่งคนละไร่พอดี
อืม ลุงเขาไม่อยากให้ขาย ขายไปทำไมนายเอ้ย ที่ทางมันยิ่งหายากอยู่
อืม ใช่
ที่มันอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยเนาะ
ที่หายากเงินก็หายาก
แต่ที่มันสวยดีที่ติดถนนใหญ่
เงินทองก็หายากที่ก็หายาก
ว้าย ที่ทุกวันนี้เงิน ไม่มีถึงสิบล้านนะเขตบ้านนะหาซื้อไม่ได้นะ
ถ้าไม่มีวิชาความรู้นี่เอาตัวไม่รอดนะสมัยนี้
อืม
ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด
ใช่
<laughs> พูดกับเพื่อนๆขำๆบอกความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดนะเรา
วายแต่แท้ดีแล้ว
ถ้าไม่มีความรู้อยู่ยากเดี๋ยวนี้
บางคนมีความรู้ได้ก็อยู่ไม่ได้ อืม
ความรู้หมายถึงความรู้รอบตัวความรู้อะไรเงี้ยถ้าความรู้จาก
อืม
เอ่อความรู้แค่อยู่แต่แค่ในห้องเรียนมันก็ไม่ได้นะต้องมีความรู้รอบตัวด้วยแล้วก็ความรู้
ไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่
ทั้งความรู้จริงๆที่เราเรียนรู้มาแล้วก็ความรู้ที่ ใช้ประสบการณ์ชีวิตมาแล้วก็ความรู้จากการทำงานอะไรเงี้ยนะ
อืม นี่ก็ตาเก็บเงินอยู่ปีเดียวมั้ง ลุงเขา โทรไปบอกเขาจะขายนาเอาไหมนายวะ อ้าว ได้นาก็ดีตัววะ ซื้อเขาห้าไร่อ่ะสามแสนน่ะไอ้สามล้าน
ห้าไร่สามล้าน
อืม ซื้อแบ่งกัน
แต่ข้างนี้นะคะ
แต่ข้างนี้ข้างข้างขวานี่
ข้างไหน ข้างนี้นะคะ
ใช่
อืม กันหน้าโกนหนวดด้วยไหมตา
โกนดิ
จ้ะ เดี๋ยวลูกทำไม่ได้เลยกลับมารอเลย
อืม อ้าวไปตัดผมไหนมาพ่อยิ่งกันแหละ
อืม อุ้ย หนีบมือตัวเอง
อืม ค่อยๆทำ
<laughs> หนีบมือตัวเองได้ยังไง
มาอยู่ชนปีหนึ่งตัดผมข้างเดียว
อืม
ก็ไม่รู้ร้านตัดผมเขาอยู่ไหนเนาะ มาอยู่ก็ไม่เคยได้ออกไปไหน
ทีนี้อยู่ใกล้ละอยู่ใกล้ร้านตัดผมละ
อืม อืม หลานชายพาไปตัดทีหนึ่ง
ตัดรอด้วยไม่ต้องกลัว อือหือ โดนมือ
เข้าไหมล่ะ
นิดนึง นิดนึงนิดนึง โชว์ทรงผมลูกค้าหน่อย ตัดแล้วดูดีเลยเห็นไหม
ยิ่งย้อมด้วยยิ่งดูดีใหญ่เนาะ
ค่ะ อะไรนะคะ
อ้าวยิ่งย้อมผมด้วยยิ่งดูดีใหญ่
อ๋อจ้า
ย้อมมาแล้วแก่ปานนี้แล้ว เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ
เจ็ดสิบกว่า
เมื่อวานเพื่อนที่มาหาเนี่ยเขาที่ขับรถมารถเก๋งมา แฟนเขาก็ อันนั้น พี่ผู้ชายเขาก็ เจ็ดสิบกว่าเหมือนกัน เขาก็ยังแข็งแรงอยู่เลยทำงานแบงก์
อืม
เขาก็ ยัง แข็งแรงอยู่บางคนยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ใช่ โอ้ยนี่มาเป็นได้สองสามปีนี่ เป็นมาสองปีสามปีสี่ปีแล้ว เป็นใน โรคแบบพิบาล
เดี๋ยวให้ดู
ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกันเดี๋ยวดู ให้ลูกค้า ไปดิ เดี๋ยวกันนะถ่าย TikTok ที
แต่ลูกสาวเขาเอาไปรักษาลูกชายคนโตเขาก็ไปรักษา
เสร็จแล้วนะคะ ทรงผมสุภาพบุรุษนะคะ ทรงผมรองทรงสูงนะคะ รองทรง ผู้ใหญ่นะคะ รองทรงสูงนะคะ ยังไงก็พี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวยTUKTA SALON and BABER ด้วยนะคะ แล้วก็ติดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรหรือลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็ เพจ Facebook ร้านเสริมสวยTUKTA SALON and BABER นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ แล้วก็ เพจ Facebook นะคะ ช่อง YouTube ร้านเสริมสวยTUKTA SALON and BABER แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย